วันนี้ครับเรามาอยู่กับ iPhone ที่ได้รับความนิยมมายาวนานมากๆนะครับ ยิ่งถ้าเรานับตั้งแต่วันที่เขาเปิดตัวนะครับ วันนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณเกือบๆ 5 ปีนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นดาวค้างฟ้าสำหรับคนที่อยากจะได้ iPhone ในงบราคาที่ไม่ได้สูงมากมายนัก แล้วก็ได้สเปคหลายๆอย่างดีๆกลับบ้านไปนั่นก็คือ iPhone 13 ในปี 2025 จัดให้ตามคำขอเดี๋ยวเรามาทำ recap ให้ว่า iPhone 13 ในปี 2025 นั้นยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่า มีข้อดีข้อเสียไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับ ถ้าเพื่อนไหนที่ติดตามกันมานานเนี่ยนะครับเผลอๆผมว่าแบบว่านั่งท่องสเปคกันได้เลยนะครับ โอ้โห จอ 6.1 นิ้วพี่ 60 เฮิร์ตซ์ผมจำได้ CPU นี่ Apple A15 RAM ให้มา 4 Storage 128 แบต 3,200 Fast Charge 15 วัตต์ ผมเชื่อว่าหลายๆคนท่องกันได้อยู่แล้วดังนั้นขอข้ามเรื่องนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ในวันนี้ผมขอเล่าสิ่งที่ผมชอบ iPhone 13 ในปี 2025 กับสิ่งที่ผมไม่ชอบหรือว่าเฉยๆ ใน iPhone 13 ในปี 2025 เป็นยังไงบ้าง ให้เพื่อนๆได้ลองนึกภาพตาม แล้วก็จะได้ตัดสินใจได้ว่าในปี 2025 ถ้าจะซื้อ iPhone 13 มาใช้งานมันยังคุ้มค่าอยู่ไหม อย่างแรกที่ผมชอบใน iPhone 13 ก่อนเลยแล้วกันเนาะก็คือเรื่องของความเป็น iPhone Feeling อ่ะผมบอกยากเหมือนกันแต่ว่าผมเนี่ยมี iPhone 16 อยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ไปใช้งานมันหนักๆ ดูจากอายุดูจากชิป ดูจากสภาพการของมันแล้วแรมเอยอะไรเอยเนี่ยมันไม่น่าจะใกล้เคียงกับ iPhone 16 ที่แบบราคา 30,000 แล้วก็ออกมาในปลายปี 2024 ได้ใช่ป่ะแต่ในความเป็นจริงครับ iPhone 13 ใกล้เคียงกับ iPhone 16 มากๆ ยกเว้นอย่างเดียวคือแบบว่าคุณไปเจอแอปที่มันหนักมากๆ เช่น TikTok หรือ Reel ที่แบบมันแสดงผลไวๆ แล้วคุณปัดถี่ขึ้นมามากๆเลยครับแน่นอนครับพวกรุ่นใหม่ๆมันก็จะลื่นกว่าเพราะว่าแรมมันเยอะกว่ากันเป็นเท่าตัว แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบแค่แบบเปิดไลน์ตอบแชทกุ๊กกักกุ๊กกักนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับไม่ต่างเลยจริงๆไม่ต่างนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดที่รู้สึกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ารุ่นนี้มันโหดหรือว่ารุ่นใหม่ๆมันไม่ไปไหนกันสักที มันจะมีอยู่แค่บางจุดเท่านั้นครับที่คุณจะรู้สึกได้ หรือว่าจะเป็นพวกก๊อกของความสว่างหน้าจอ ซึ่งอันเนี้ยสำหรับผมเห็นได้อย่างชัด ก็คือเวลาผมใช้งานพวก iPhone 16 ผมจะดันแสงสว่างหน้าจอประมาณสัก 50% สำหรับผมมันพอละ แต่ถ้าเป็น iPhone 13อ่ะด้วยความที่ว่าตัวจอเขาเนี่ยเป็นแบบเก่าอยู่ก็คือเป็นติ่ง notch แล้วก็ค่าความสว่างสูงสุดเนี่ย800 nit เท่านั้นเลยครับมันก็จะต้องเร่งความสว่างขึ้นมาเนี่ยประมาณสัก 70-80% ซึ่งมันจะส่งผลต่อแบตเตอรี่ในระยะยาวด้วยแต่เล่าให้ฟังก่อนว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่มันจะเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือเรื่องของความสว่างแต่ถ้าคุณแบบว่าพี่ผมก็อยู่ในออฟฟิศอ่ะผมไม่ได้ไปใช้งาน outdoor อะไรซะหน่อยมันก็ไม่ได้ต่างนึกออกไหมหรืออีกอย่างหนึ่งที่เป็นแบบจุดแตกต่างเล็กๆน้อยๆก็คือตัวกระจกที่ใช้เคลือบพวกรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็น Shield Glass หรือพูดง่ายๆมันแข็งแรงมากๆ iPhone 13 เนี่ยยังไม่ได้เป็น Shield Glass แต่ก็เพียงพอสำหรับการแบบใช้งานทั่วไปแล้วก็ที่สำคัญเลยคือคนส่วนใหญ่จะต้องติดฟิล์มกันอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดคุณติดฟิล์มไอ Shield Glass อะไรก็ไม่ได้มีประโยชน์อย่างมีนัยยะดังนั้นส่วนตัวผมนะที่ผมชอบมากๆของเขาเลยคือความเป็น iPhone Feeling อย่างที่2นะครับในเรื่องของการใช้งานกล้องของเขาในเรื่องของตัวภาพนิ่ง iPhone 13 เองก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในความหมายคือถ่ายออกมาแล้วยังมีความแบบสว่างขาวสวยอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่ iPhone 14 หรือว่า iPhone 15 นั้นให้ไม่ได้ ผมมี iPhone 15 ล่าสุดอยู่ที่เพิ่งอัปเดต iOS 18.3 เหมือนกันนะครับไปถ่ายเทียบมากับ iPhone 16 ผลปรากฏว่า skin tone แพ้ iPhone 16 แต่กลับกันผมเอา iPhone 13 ไปเทียบกับ iPhone 16 iPhone 13 skin tone ชนะเว้ยคือแบบบ้าบอจัดอะ iPhone 13 แม่งขี่ทุกคนเลยเรื่องของความขาวความสว่างความสดใสความแบบไม่ต้องแต่งอะมันดูสว่างมันดูสวยโดยที่แบบไม่ต้องพยายามเยอะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเซนเซอร์ของมันอะเก่ามากนะเซนเซอร์กล้องหน้า 12 ล้านกล้องหลัก 12 ล้านกล้อง Ultra Wide 12 ล้านแบบ fix focus อะไรเงี้ยคือกล้องหน้าก็ยัง fix focus อยู่นะกล้องหลัก Ultra Wide ก็ยัง fix focus อยู่ซึ่งถ้าเราเทียบกับปัจจุบันนี้กล้องหน้าเขา auto focus กันหมดแล้วกล้องหลักเขาเป็น 48 ล้านกันหมดแล้วกล้อง Ultra Wide เขา auto focus กันหมดแล้วคุณเข้าใจความหมายผมใช่ปะคือดูสเปคไม่มีทางที่มันจะชนะรุ่นใหม่ๆแต่ใช้งานจริงอะผมกลับชอบมากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง feel ที่แปลกเหมือนกันนะครับหรือจะเป็นงานวิดีโอครับงานวิดีโอของ iPhone 13 เนี่ยวิดีโอดีมาก 4K 60 หน้าหลังคือเป็น 4K 60 ที่ใช้งานได้จริงๆใน rate ราคาเนี้ยถ้าเป็น Android รุ่นใหม่ๆนะส่วนใหญ่ที่ผมเจอมาคือจะได้แค่ Full HD 60 กันหรือไม่ก็แบบ 4K 30 หรือแบบถ้าตัวไหนมี 4K 60 มาเนี่ยก็น้อยตัวที่จะถ่ายได้ลื่นเท่ากับ iPhone ยังไม่รวมถึงการต่อไมค์ยังไม่รวมถึงการเก็บเสียงยังไม่รวมถึง bitrate frame time หรือแม้กระทั่งคุณเอาไปใช้ไลฟ์ขายของใน IG ใน TikTok อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยครับคุณต้องยอมเขาจริงในเรื่องของงานวิดีโอคือส่วนตัวผมจุดที่ผมชอบมากๆเขาคือวิดีโอและก็ภาพที่สวยพร้อมลงได้เลยนี่คือจุดที่เขาเก่งมากๆในการใช้งานกล้องนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมชอบ iPhone 13 มากๆเลยก็คือเรื่องของตัว accessory เสริมนะครับเคสเอยฟิล์มเอยหัวชาร์จเอยสายชาร์จเอยหรือแม้กระทั่งแบบของตกแต่งกระจุกกระจิกของ iPhone 13อะครับหาซื้อง่ายมากนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างเคสแล้วกันนะครับเคสแบบแบรนด์ดังเลยนะแบบ UAG Pelican หรือจะเป็นพวก Case Mate อะไรเงี้ยครับ iPhone 13 มีหมดในขณะเดียวกันครับผมใช้Android เรือธงอยู่หลายตัวมากๆบางตัวนะราคาแบบ 40,000 50,000 แล้วก็เพิ่งออกด้วยนะก็ไม่มีเคสไม่มีฟิล์มจากแบรนด์ดังๆมาทำให้และถ้าเกิดว่าคุณจะไปติดฟิล์มอ่ะแน่นอนครับก็ต้องเป็นฟิล์มลูกค้าของเรานะครับฟิล์มเนี่ยคุณสามารถซื้อได้ตั้งแต่แบบ Focus Emberman และแต่คุณสะดวกส่วนตัวผมนะติดฟิล์มตัวแพงสัก1,000เนี่ยก็ไม่ผิดเพราะว่ามือถือมันเนี่ยต่อให้แบบมันลดราคาถึงทุกวันนี้แล้วอ่ะมันก็ยังหมื่นกว่าบาทนะครับรวมเคสรวมอะไรไปแล้วด้วยก็แบบแพงเกินไปอีกนั้นผมว่าซื้อเคสซื้อฟิล์มดีๆใส่อ่ะไม่ผิดนะครับแล้วก็ตัวอุปกรณ์เสริมหลายๆอย่าง อย่างเช่นตัวแบบ MagSafe อย่างเงี้ยคุณเชื่อไหมครับ iPhone 13 สามารถใช้อุปกรณ์ MagSafe แบบเดียวกันได้เลยกับ iPhone 16 ตัวปัจจุบัน คือคุณจะหาเคสมาก็ได้นะครับ พวกซีรีส์ MOF อะไรเงี้ยครับมาแปะให้มันอะไรเงี้ยมันก็ใช้งาน MagSafe ได้ ซึ่งมันดีมากๆ หรืออุปกรณ์เสริมสายออกกองเนาะไอตัวแบบ external SSD อะไรเงี้ยครับเอามาแปะไว้ก็ได้ แต่ว่าถ้าจะใช้งานเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะว่าเออมันเป็น port แบบไหนด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่อะถ้าเป็นพวกเคส MagSafe อะไรพวกเนี้ยครับใช้งานกับเขาได้คือดีมาก อันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออแม้ว่ามันจะเก่าแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังสามารถใช้อุปกรณ์เสริมกับพวกแก๊งรุ่นใหม่ๆได้ นี่ก็คืออีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบในตัว iPhone 13 ในปี 2025 อย่างมานะครับที่ผมชอบใน iPhone 13 ก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวความจุเริ่มต้นที่เขาให้มานะครับคือในยุคปัจจุบันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราซื้อ iPhone 16 16 Plus หรืออะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่ Pro Max อะครับคุณจะได้ความจุเริ่มต้นเป็น 128 กิกซึ่ง iPhone 13 วันที่มันเปิดตัวมาเนี่ยมันเปิดมาให้ที่ 128 กิกเลยเว้ยอย่างน้อยๆอะเวลาผมรีวิวเขาในปี 2025 มันไม่ได้แบบรู้สึกว่าเป็นจุดด้อยเพราะเลยว่าพอรุ่นใหม่ๆมันก็ 128 ก็เป็นทั้งจุดดีแล้วก็จุดเสียนะครับรวมถึงถ้าคุณอยากจะเพิ่มเงินอีกนิดนึงอย่างเช่น iPhone 13 ราคาสัก 15,000 128 ถ้าเป็น 256 ประมาณสัก 18,000 อะไรเงี้ยบางคนรู้สึกว่า iPhone 14 บางทีก็แบบไม่ได้จำเป็นใช้งาน 13 ก็พอแล้วสเปคไส้ในอะไรก็คล้ายๆกัน แต่ได้ความจุเพิ่มขึ้นเฮ้ยอาจจะคุ้มค่ากว่าก็ได้ คือตั้งต้นมันให้มันดีแล้วครับ แต่ถ้าคุณอยากจะ top up ไปอีกนิดนึงอ่ะมันสวยเลยนะครับนั่นก็คืออีกหนึ่งจุดเด่นที่ผมชอบใน iPhone 13 นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมชอบ iPhone 13 ก็จะเป็นเรื่องของการเล่นเกมนะครับการเล่นเกมใน iPhone 13 นั้นอยู่ในเกณฑ์ค่อนไปทางดีแล้วกันคือคุณต้องตั้งธงก่อนว่าคุณจะเทียบกับอะไร ถ้าคุณเทียบกับมือถือ Android ผมบอกเลยว่านี่คือข้อเสีย แต่ถ้าคุณเทียบกับ iPhone ด้วยกันแล้วนี่อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ เพราะอะไรรู้ว่าเพราะ 1 ถ้าคุณเอาเงินไปซื้อ iPhone 16 หรือ iPhone 15 คุณก็จะได้ setting เหมือนกันก็คือ 60 แบบลื่นๆ แต่ว่า iPhone 13 มันราคาถูกกว่าเท่าตัวมันก็กำไรเรื่องนี้ไปใช่ป่ะ2คือความแรงของเขาอะแม้ว่าจะผ่านมาแล้ว 4 ปีหรือ 5 ปีเนี่ยนะครับ AnTuTu ที่เรา test มาล่าสุดอะยังแตะหลักล้านเลยครับ1ล้าน3แสนกว่าในตัวเริ่มต้น แล้วก็ไป run ทดสอบมาไม่ว่าจะเป็น Geekbench หรือจะเป็นพวก 3D Mark หรือพวกนี้ครับคะแนนมันก็ยังถือว่าสูงมากๆอยู่ถ้าเราเทียบกับราคา ดังนั้นใครที่อยากจะได้สมาร์ทโฟนสักรุ่นหนึ่งเอาไปใช้ในเรื่องของการเล่นเกม แม้ว่าแบบดูเลขสเปคมันเนี่ยมันจะเก่ามากแล้ว ไม่น่าจะลื่นเฉยครับมีอยู่แค่แบบพวกเกมแบบระดับสูงเวอร์ๆแหละที่มันไม่ไหวเช่น Genshin หรือ Zenless Zone Zero อะไรเงี้ยคุณลองไปดูในการทดสอบของแบงก์เกมจ๋าได้ ถ้าเล่นไปบันทึกหน้าจอไปอ่ะยังไงก็ไม่ลื่น แต่ถ้าแบบพอจะเล่นแบบเฉยๆทำ quest รายวันลงดันแป๊บๆอะไรเงี้ยครับเฮ้ยมันพอได้ แล้วก็ความที่เป็น iPhone นะครับการ optimize ของเกมอ่ะมันค่อนข้างจะดี ในความหมายคือไม่ต้องใช้สเปคเหมือนกับ Android ก็ได้ แต่คุณได้ความลื่น คุณได้ความ smooth คุณได้ภาพที่สวย ในแบบที่บางทีแบบ Android ราคาเท่ากันให้ไม่ได้ หรือจะเป็นเกมที่แบบว่าทุกคนฮิตกันอย่างพวก RoV อย่าง PUBG อะไรครับถ้าเป็น RoV อะครับคุณสามารถเล่นไปแบบชิลๆได้แบบสบายๆนะครับแบตเตอรี่ก็ไม่ได้ลดเยอะมากถ้าเล่นผ่าน Wi-Fi นะครับแล้วก็ถ้าเป็น PUBG คุณจะได้เรื่องของตัวการแยกเสียงซ้ายขวา คุณจะได้เรื่องของตัว setting เกมที่สูงมากๆ คุณจะได้เรื่องของตัว gyroscope ที่นิ่งมากๆ แล้วก็ feeling การ touch ที่ดีมากๆดังนั้น คนที่เป็นสายเล่นเกม เล่นแค่แบบพวกเกม mass mass อย่าง RoV อย่าง PUBG อย่าง Free Fire อย่าง Roblox อะไรเงี้ย iPhone 13 ก็ไม่ได้แย่นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ไปเจอมาในการใช้งานของเขานะครับและสุดท้ายที่ผมชอบใน iPhone 13 นะก็จะเป็นเรื่องของตัว Wi-Fi 5G แล้วก็การกันน้ำกันฝุ่นของมันนะครับอ่ะผมเริ่มจากตัว Wi-Fi ก่อนแล้วกัน Wi-Fi เนี่ยนะครับในนี้เป็น Wi-Fi 6 นะครับแล้วก็เป็น Bluetooth 5.0 ซึ่งถามว่าใหม่ไหมไม่ได้ใหม่ครับแต่เอาไปใช้งานจริงมา speed Wi-Fi กับ speed 5G มันไม่แย่ อย่างออฟฟิศผมอะมีเน็ต 1,000 เมกทำ1,000 เมกใช่ปะตัวเนี้ย speed ที่ผมวัดได้เนี่ยอยู่ประมาณแบบ 700 800 หรือแบบลงมานิดนึงก็แบบ 600 500อะไรเงี้ยซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อมาแล้วแบบมีเน็ต1,000 เมกที่บ้านแล้วแบบวิ่งได้แค่ 800 ผมก็โอเคแล้วพี่ไอ้ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับหรือจะเป็นการใช้งาน 5G ถ้านับในวันที่มันเปิดตัวณวันนั้นเนี่ยนะครับ iPhone 12 ซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้าเนี่ยมันทำเรื่องของ 5G ไว้แย่มาก iPhone 13 เนี่ยมันแก้เรื่องนี้มาให้แล้วก็คือเป็นโมเด็ม 5G ที่ค่อนไปทางดี Snapdragon X60 ถือว่าใหม่แหละนะครับในวันนั้นนะคือถือว่าใหม่เลยแล้วก็ในตอนที่มันออกนะมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเพียงแต่ว่าณปัจจุบันนี้ครับเสา 5G มันเยอะขึ้นมือถือ 5G มันเยอะขึ้นสมาร์ทโฟนที่จะต้องใช้งาน 5G เนี่ยมันก็ดึงสัญญาณกันมากขึ้นทำให้ iPhone 13 เนี่ยจุดเด่นของเขาที่เป็นเรื่องของตัว 5G เนี่ยมันก็ด้อยลงแล้วก็ถ้านับกับสมาร์ทโฟน 5G ในยุคปัจจุบันเขาก็แบบไม่ได้เก่งมากเอาจริงนะแต่ มันเพียงพอในการใช้งานนะครับอย่างผมไปทดสอบมาแถวๆบ้านอะไรเงี้ยครับถ้าแบบอยู่ในที่มันเสาดีๆนะก็วิ่งได้600 เมก700 เมกถ้าแบบอยู่ในบ้านผมอย่างเงี้ยก็ประมาณ 200-300 ซึ่งถามว่าเพียงพอไหมก็เพียงพอแล้วแล้วก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะมากเมื่อเราเทียบกับพวกรุ่นใหม่ๆยกเว้นอย่างเดียวคือมันกินแบตมากกว่าแล้วก็ร้อนมากกว่าเวลาใช้งาน full load นานๆแค่นั้นเองก็เล่าให้ฟังไว้ว่านี่คืออีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมชอบด้วยนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ค่อนข้างที่จะ happy นะก็คือเรื่องของการที่เขาเนี่ยกันน้ำกันฝุ่น IP 68 6 เมตร 30 นาทีเหมือนกันเลยกับรุ่นปัจจุบันนะครับแต่บอกไว้ก่อนถ้าจะให้มันกันน้ำได้เหมือนกับตามสเปคคุณจะต้องซื้อเครื่องใหม่ไม่ใช่แบบว่าไปซื้อมือ2ที่มันแบบว่าสภาพใช้งานมาแล้วแบบ2ปี3ปีอะไรเงี้ยซีลยางอะไรมันไปหมดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าซื้อเครื่องใหม่มาเนี่ยซีลยางอะไรมันยังอยู่ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะซื้อมือหนึ่งอย่างน้อยคุณก็สบายใจได้อย่างหนึ่งแล้วว่าเครื่องที่คุณได้เนี่ยนะครับเป็นเครื่องที่ยังมีซีลกันน้ำอะไรพวกนี้ให้ได้ใช้งานกันอยู่นะครับก็ใครที่อยากจะได้ iPhone 13 ผมว่า 4-5 หัวข้อเนี่ยน่าจะเป็นจุดแข็งแล้วก็จุดเด่นของ iPhone 13 มากๆนะครับทีนี้แน่นอนมีจุดดีแล้วก็ต้องมีจุดด้อยกันบ้างนะครับอ่ะทีนี้ข้อเสียหรือว่าจุดที่ผมไม่ชอบใน iPhone 13 ก็คือเรื่องของตัวหน้าจอของเขานะครับหน้าจอของ iPhone 13 เนี่ยนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยหรือว่าที่เราคุยกันคือปี 2025 เนี่ยนะครับสมาร์ทโฟนใน rate ราคาหมื่นกลางๆเนี่ยถ้าเป็น Android จอเนี่ยเป็น 120 หรือว่า 90 กันหมดแล้วอ่ะผมให้อย่างแย่เลย 90 Hz พอมาเปลี่ยนเป็น iPhone 13 เนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะรู้สึกได้เลยคือมันหนืดลงมันช้าลง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจอมันไม่ได้หนืดหรือมันไม่ได้ช้าครับมันช้าเพราะว่า motion ของตัวหน้าจอ 60 เนี่ยมันไม่ลื่นตาไม่ smooth ตาเหมือนกับพวกจอ 120 หรือผมให้เลยแบบคนที่แบบมาจากพวกแก๊ง Pro อย่างเช่น 13 Pro 14 Pro แล้วแบบอยากจะซื้อ iPhone 13 มาใช้เครื่องสำรองในระหว่างที่เก็บเงินรอ iPhone 17 อะไรเงี้ยครับผมพูดตรงนะคุณหงุดหงิดแน่นอน ยังไม่รวมถึงความสว่างหน้าจอ ซึ่งแบบในยุคปัจจุบันเนี้ยผมแทบจะไม่เร่งแสงสว่างหน้าจอของสมาร์ทโฟนเวลาใช้งาน indoor แบบเกินแบบ 50% เลย อย่างล่าสุดเมื่อเช้าที่เล่นก็จะเป็น vivo กับ Infinix พวกเนี้ยราคา10,000นะผมเปิดแสงสว่างหน้าจอ AMOLED มันอะแค่แบบ 40% เองมั้งเวลาอยู่ในสตูดิโอแต่ไม่ใช่กับ iPhone 13 iPhone 13 เนี่ยถ้าเกิดผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะคุณดูนะผมเปิดแสงสว่างหน้าจอแบบ 50-60% เลยอะซึ่งเราอยู่ในสตูดิโอแบบถ่ายทำอะถ้าในชีวิตจริงอะผมจะเปิดแสงสว่างหน้าจอเขาประมาณนี้ขนาดผมเปิดขนาดนี้กล้องเนี้ยยังไม่ over เลยคือแบบอยากให้เห็นมากเลยว่าปัจจุบันเนี่ยเขาไปถึงไหนกันแล้วอะผมขอยกตัวอย่างเป็นรุ่นนี้แล้วกันนี่เนี่ยคุณเห็นปะนี่คือสมาร์ทโฟนผมที่แบบผมใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยผมเปิดแสงสว่างหน้าจอประมาณนี้แต่ iPhone 13 ไม่ใช่เว้ย iPhone 13 คือต้องแบบเนี่ย60 70 ขึ้นมาทำให้มันกินแบตเตอรี่เยอะขึ้นแล้วก็เวลาเราออกไปข้างนอกแล้วเราอยากใช้แสง 100% น่ะ 100% ของมันน่ะเท่ากับ 70% หรือ 80% ของรุ่นปัจจุบันนี้เข้าใจความหมายใช่ไหมดังนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องตัวหน้าจอทั้ง refresh rate ทั้งความสว่าง 2 เรื่องนี้คุณหงุดหงิดแน่นอนผมไม่พูดถึงตัวไอ้ติ่ง notch กับติ่ง Dynamic Island นะเพราะว่าส่วนตัวผมแล้วอ่ะจะติ่ง notch หรือติ่ง Dynamic Island ผมไม่ค่อยเห็นถึงความต่างตอนใช้งานอย่างมีนัยยะโอเคอาจจะมีบางคนแหละที่แบบว่าใช้ในการดูแบบ Grab มาส่งของดูแคปซูล fast charge นู่นนั่นแต่แบบมันก็แค่แป๊บๆอ่ะคุณจะเห่อได้แค่วัน2วันดังนั้นผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้อย่างที่2ครับก็คือ แบตเตอรี่กับความร้อนสมัยก่อนแบบสัก 2-3 ปีที่แล้วอะเรื่องนี้คือเรื่องหนึ่งที่มันทำมาได้ดีมาก แต่พอเป็นณปัจจุบันนี้ครับชิปเอยโมเด็ม 5G เอยมิลลิแบตเตอรี่เอยน้องโดนทิ้งไว้ข้างหลังค่อนข้างเยอะเราไม่เอามิลลิแบตมาคุยกันนะเพราะว่าจริงแล้วถ้าเราเอามิลลิแบตมาคุยกันน่ะแบบดูแค่สเปคกลางเทียบกันน่ะมิลลิแบตของ iPhone 13 กับ iPhone 15 หรือ iPhone 16อะมันไม่ได้ต่างกันเยอะแต่ในการใช้งานจริงอะต่างกันเยอะมากผมเอาไปดูหนังมาดูหนัง 4K ถ้าดูผ่าน Wi-Fi นะ1ชั่วโมงเนี่ยลดไปประมาณ 8% และถ้าผมสลับมาดูหนังผ่าน 5G 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ผมจะลดไปประมาณ 20% เห็นความต่างปะ8มา 20 เนี่ยเกินเท่าตัวเลยนะครับเพราะเมื่อนั้นครับในระหว่างที่เราดูหนังอยู่เครื่องแม่งร้อนคือแบบฮะดูหนังแล้วเครื่องร้อนเนี่ยนะมาจากไหนกันวะแต่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ iPhone 13 ครับไม่ว่าคุณจะใช้งานผ่าน Wi-Fi หรือ 5G แม่งร้อนหมดเลยเว้ยคือแบบเมื่อก่อนไม่เคยเป็นแล้วเครื่องที่ผมได้มาเนี่ยนะครับผมอยากให้เห็นสุขภาพแบตมากเลยเนี่ยสุขภาพแบต 100% เห็นไหมนี่ 100% แล้วนะคุณผู้ชมก็ยังลดไหลแบบโจ๊กๆอย่างนี้เลยแล้วคนที่เขาซื้อมือ2ล่ะคนที่เขาซื้อมือ2มาใช้งานล่ะไม่หนักกว่านี้หรออันนี้พูดไว้ให้คิดนะใครจะซื้อมือ2คิดดีๆเลยคนจะซื้อมือ1ก็แบบอย่างน้อยๆคุณยังสดใหม่อยู่แต่มันลดขนาดนี้มันต้องน่าคิดแล้วนะครับหรือจะเป็นการเล่นเกมครับที่แบงค์เกมจ๋าเขาไปทดสอบมาเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแวบไปดูเกมจ๋านิดนึงนะครับลองไปดูทดสอบเกมเพิ่มเติมจากแบงค์เกมจ๋าได้เลยนะเกมจ๋าบอกว่าเล่นผ่าน Wi-Fi บวกอัดหน้าจอแบตเตอรี่ลดไป 28% เท่ากันเลยกับของผมที่ผมทดสอบเหมือนกันเป๊ะแต่ของผมคือเล่นผ่าน 5G เฉยๆ1ชั่วโมง 28% เหมือนกันซึ่งเยอะไหมเยอะมากคือเล่นเฉยๆอ่ะในยุคปัจจุบันเนี้ยถ้าเราไปเทียบกับพวกแก๊ง Poco เราไปเทียบกับพวกแก๊ง vivo เทียบกับ Oppo หรือ iPhone รุ่นใหม่ๆก็ได้ครับพวกเนี้ยเลขแบบหลัก10ต้นๆกันหมดเลย14 15 16นี่28คือก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้าที่ผมจะอัปเดต iOS 18.3.1 เนี่ยผมจำได้เลยว่าแบตเตอรี่มันไม่ได้ลดเยอะขนาดนี้นะแต่ณตอนนี้ครับผ่านมาแล้วแบบ3เดือนหลังจากที่ผมทำคลิป iPhone 16 vs กับ iPhone 13อ่ะมันหนักขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยเว้ยก็แบบไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะแต่ว่าโอเคมันก็ต้องเล่าให้ผู้ชมฟังอะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยคุณจะเชื่อไม่เชื่อนี้แล้วแต่คุณแล้วนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่แบงก์เกมจ๋าวัดได้อยู่ที่ประมาณ44องศาของผมเนี่ยประมาณ45องศาก็ใกล้ๆกันดังนั้นก็บอกไว้ก่อนเลยใครจะซื้อไปเพื่อเล่นเกมความร้อนกับแบตเตอรี่ที่ลดไปเยอะมากเป็นจุดพิจารณามากๆเลยความร้อนตอนใช้งาน 5G ตอนใช้งานแล้วก็แบตเตอรี่ตอนใช้งาน 5G นะครับนี่คือสิ่งเรา concern นะอย่างถัดมาที่ผมรู้สึกว่าแบบอันเนี้ยไม่ค่อย work ละในยุคปัจจุบันก็คือเรื่องของตัว port การเชื่อมต่อของเขานะครับซึ่งอันนี้จะนับว่าเป็นข้อเสียก็ไม่ได้สักทีเดียวเพราะว่าคนที่จะซื้อ iPhone 13 ไปใช้งานส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าเขารับข้อเสียนี้กันได้หมดแล้วเพราะว่าถ้าคุณอยากได้ Type C คุณก็ต้องไป iPhone 15 หรือ iPhone 16 ถ้าต่ำกว่านั้นคุณได้ Lightning นะซึ่งถ้าบางท่านอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้อาจจะคิดว่าแบบเอ้ย device ทุกอย่างในโลกนี้ที่ขายอยู่เขาเป็น Type C หมดแล้วไม่ใช่นะจ๊ะ iPhone 13 iPhone 14 ยังเป็น Lightning นะจ๊ะถ้าคนที่แบบใช้ Type C มาตลอดอย่างผมอะหงุดหงิดสัตว์อาจจะหยาบนิดนึงนะแต่ว่าแบบทุกอย่างรอบตัวผมอะมัน Type C หมดแล้วคุณเข้าใจความหมายใช่ปะไม่เอ่ย หัวชาร์จเอยกล้องเอยไฟเอยหูฟังเอยทุกอย่างมันคือ Type C อ่ะเอาจริงนะในรถที่ชาร์จตอนนี้ก็เป็น Type C กันเกือบหมดแล้วอ่ะพอเราอยู่กับ Type C มานานๆอ่ะแล้วเรากลับมาจับอะไรที่มันเป็น Lightning อ่ะสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันเหวอเว้ยมันเหวอคือแบบไอ้เหี้ยสาย Lightning ที่บ้านกูอยู่ไหนแล้ววะคือแบบผมต้องไปนั่งคุ้ยหาสาย Lightning เวลาผมกลับบ้านอ่ะคุณนึกออกว่ามันเป็น feel ที่แบบ bad มากนะครับโอเคละมันอาจจะมีทางออกอื่นๆเช่นคุณอาจจะมีหัวแปลงคุณอาจจะใช้แบบ Lightning กันทั้งบ้านเลยอันนี้ไม่ว่าหรือว่าแบบคุณอาจจะแบบใช้ wireless charge ได้อะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยสุดอ่ะมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกับ Type C อีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณซื้อไปภายในกล่องนั้นไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จแถมนะคือในกล่องมือหนึ่งเนี่ยมันจะให้แค่ตัวคู่มือสติกเกอร์แล้วก็สายซึ่งโอเคละสายมันก็เป็นแบบสาย Lightning to Type C ซึ่งมันเปื่อยง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยมันให้มาแต่หัวไม่มีแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจริงๆแล้วรองรับ fast charge ได้ถึง 20 วัตต์ดังนั้นควรจะซื้อ 2 แบบเลย 1 คือหน้าช็อป 800 หรือไม่ก็ 790 ประมาณเนี้ยหรือซื้อ third party ซึ่ง third party อ่ะคุ้มอย่างลูกค้าเราเลยครับ CukTech AllKey พวกเนี้ยซื้อได้เลยของดีนะครับถ้าเกิดจะซื้อนะผมแนะนำเอาสัก 30 วัตต์ขึ้นคือถ้าเป็นของพวกแก๊ง CukTech อ่ะมันจะมีบางซีรีส์ที่ 30 วัตต์อ่ะอันเล็กจิ๋วเดียวพกพาง่ายอันนั้นอ่ะ work นะครับแล้วก็บางร้านเขาจะมีโปรโมชั่นซื้อหัวพร้อมสายอย่างเงี้ย299 คือแบบได้สายสำรองได้หัวชาร์จเพิ่มไปจัดกันเองแล้วกันผมแนะนำนะ Satmii กับ CukTech ถ้าเป็นหัวชาร์จของดีแน่นอนนะครับส่วนความเร็วในการชาร์จพอร์ต Type C ของเขาเนี่ยก็ 50% ได้ใน 30 นาที อันนี้เป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับ 80% ได้ใน 1 ชั่วโมงนะครับถามว่าไวไหมก็โอเคแหละนะครับถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่มันเป็นมาตรฐานของมันอ่ะใครที่แบบใช้ iPhone ก็คงจะชินอยู่แล้วแต่ถ้าใครที่มาจาก Android ก็อาจจะต้อง concern เรื่องนี้หน่อยเพราะว่า fast charge ของ Android เนี่ยถ้าราคาหมื่นกลางๆนะเดี๋ยวนี้ก็ 45 วัตต์ 60 วัตต์กันเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ก็อาจจะแบบช้านิดนึงนะครับแต่อย่างน้อยมาทดแทนได้ด้วย Wireless Charge Wireless Charge เนี่ยนะครับได้ถึง 15 วัตต์แล้วก็มี MagSafe อันนี้ก็ trade เอาแล้วกันว่าคุณชอบใช้งานแบบไหนนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นจุดที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ก็จะเป็นเรื่องของตัวฟีเจอร์กล้องล้ำๆตัวมันยังไม่มีมันเหมือนกับว่ากล้องของ iPhone 13 อ่ะมันโดนทิ้งไว้ข้างหลังค่อนข้างเยอะไปนิดนึงอย่างที่ผมเล่าตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าถ้าเราดูเลขสเปคอะเราหงุดหงิดแต่ถ้าเราใช้งานจริงอะเราไม่ค่อยหงุดหงิดเท่าไหร่อะผมยกตัวอย่างแล้วกันกล้องหน้า auto focus หลังจาก Gen 13 ไปทุกตัวมีหมดกล้องหลักของ iPhone 13 ถ้าหลังจาก 14 ไปเขาเป็น 48 ล้านกันหมดซึ่งก็แบบโดนทิ้งไว้อีกแล้วหรือ Ultra Wide ถ้าเป็นยุคปัจจุบันนะอย่าง 16 16 พัทอะไรเงี้ยเขามี Auto Focus แล้วก็คุณภาพค่อนข้างดีดังนั้นใครที่แบบว่าชอบใช้งานฟีเจอร์เหล่านี้ครับไอตัวนี้ไม่มีนะรวมถึงตัวปุ่มอย่าง Action Button Camera Control ตัวฟิลเตอร์คุณตัดทิ้งไปได้เลยครับเพราะว่าไอ้นี้มันคือยุคเก่าอ่ะ3 ปี 4 ปี 5 ปีมาแล้วคุณก็ต้องทำใจนิดนึงว่ามันแบบมันไม่สามารถใช้งานเหมือนกับรุ่นปัจจุบันได้แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่หลายๆคนไม่อยากจะมาซื้อ 13 ก็ได้นะเพื่อนผมที่เป็นคนไลฟ์ใน TikTok ขายของใน Facebook ใน IG ใน Shopee เลยครับเขาบอกว่ากล้องหน้า Auto Focus สำหรับเขาอะสำคัญมากถ้าไม่ใช่แบบพวก iPhone รุ่นใหม่ๆที่มี Auto Focus อย่าง 14 ขึ้นไปอะไรเงี้ยเขาบอกเขาใช้ไม่ได้ลูกค้ามองไม่เห็นสินค้าเวลาเจาะเข้าไปใกล้ๆอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่อาจจะทำให้คนคนนั้นหงุดหงิดก็ได้หรือจะเป็นเรื่องตัวความร้อนกับแสงหน้าจอตอนถ่ายวิดีโอนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของ iPhone 13 กับ iPhone รุ่นเก่าๆเหมือนกันคือถ้าเป็นยุคใหม่ๆอ่ะอย่างเช่น iPhone 16 มันจะมีแผ่นระบายความร้อนหรือว่าการออกแบบดีไซน์ที่ทำให้ความร้อนมันเนี่ยกระจายออกไปได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า 13 หรือรุ่นเก่าๆกว่านั้นอย่าง 14 15 อะไรเงี้ยมันยังไม่มีเวลาเราไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยนะครับมันจะเกิดอาการ overheat ได้ง่ายในความหมายคือเวลาเราถ่ายไปเนี่ยนะครับมันจะขึ้นหน้าจอขึ้นมาเลยว่าอุณหภูมิร้อนเกินไปนะให้หยุดถ่ายอะไรเงี้ยหรือความร้อนกับแบตเตอรี่ออกมานะครับอย่างเช่นถ่ายวิดีโอ 4K อย่างเงี้ย1ชั่วโมงเนี่ยลดไปประมาณ 22% ในการถ่าย indoor นะครับถ้าถ่าย outdoor เนี่ยผมให้เลยประมาณแบบอาจจะสัก 5 นาทีได้แสงหน้าจอก็เริ่ม drop แล้วนะครับเผลอถ่ายไม่ครบด้วยซ้ำถ้าวันไหนแดดแรงนะครับที่ผมไป test มาล่าสุดเนี่ยตัดตอนประมาณสักนาทีสัก25 หรือ 20 ประมาณนี้แหละจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามีอาการตัดเกิดขึ้นก็คือหน้าจอมันแจ้งว่าร้อนเกินไปนะครับก็ระวัดระวังนิดนึงสำหรับคนที่เอาไปใช้งานในด้านการถ่ายวิดีโอกลางแจ้งนะจ๊ะสุดท้ายละที่รู้สึกว่าแบบ iPhone 13 ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ในการใช้งานในยุคปัจจุบันนี้ผมขอแบ่งเป็น2ฝั่งแล้วกันเนาะฝั่งหนึ่งคือคนที่ใช้งาน Android ได้ถ้าคุณใช้งาน Android ได้สิ่งที่คุณจะได้ไปเลยแบบเนื้อๆเลยนะคือ1ละสเปคของสมาร์ทโฟน Android ในงบ 15,000 มันดีกว่านี้มากเช่นจอถ้า 15,000 คุณได้จอ 120 ประกันคุณก็ได้เยอะกว่าแบตเตอรี่คุณก็ได้เยอะกว่า fast charge คุณก็ได้เยอะกว่า 5G คุณก็ได้ดีกว่าความแรงในการเล่นเกมก็ได้ดีกว่า setting เกมก็ได้สูงกว่าถ้าคุณไป Android ได้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะมันค่อนข้างจะดีกว่ายกเว้นอย่างเดียวคืองานวิดีโอซึ่งอันเนี้ยผมว่าต้องยอม iPhone เขาเก่งเรื่องนี้หรืออีกฝั่งหนึ่งครับคือฝั่งของ iPhone ถ้าเป็นฝั่งของ iPhone หรือว่าคนที่แบบว่าต้องใช้ iPhone เท่านั้นเลยครับแล้วมีงบอยู่ประมาณสัก 15,000 มันก็มีอยู่ 2 ตัวเลือก 1 คือไปเอา 14 ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปเอา 14 เนี่ยแน่นอนหลาย ๆ อย่างมันคล้ายกันก็จริงแต่ว่า 14 มันใหม่กว่า1 gen 14 มันจะได้ RAM 6 14 มันจะได้กล้องหน้า auto focus ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดที่ในระยะยาวอ่ะมันจะเห็นผลมาก ๆ อย่างล่าสุดที่เราไปเล่นเกมมาอย่างเช่นเกม Genshin เนี่ยครับ iPhone 14 frame rate ดีกว่าหรือ PUBG Mobile ซึ่งไม่เคยมีปัญหามาเลยกับ iPhone 13 ก็เริ่มจะมีปัญหาแล้ว เพราะว่าตัวกิจกรรมก็จะมีแบบว่านู่นนี่นั่นเข้ามาเยอะขึ้น คนในเกมก็แบบเยอะขึ้น map ก็กว้างขึ้น มันเริ่มมีปัญหากับแรม4 กิกเริ่มเอาไม่อยู่ แม้ว่าจะแบบ optimize มันดีแค่ไหนอะแต่วันหนึ่งมันก็ต้องถึงจุดจบเว้ย และ iPhone 13 เริ่มที่จะเห็นเค้าลางแล้ว ถ้ากะมาแล้วว่าซื้อมาแล้ว 2 ปีพี่ไป 14 เลย อย่าอยู่กับ 13 น้องอยู่ในช่วงปลายของอายุแล้วอะหรืออีกมุมนึงคือ รอไหมรอ SE ไหม SE ตัวใหม่ มีข่าวลือข่าวหลุดทุกวัน เผลอๆเดือนนี้ด้วยซ้ำไม่รู้ว่าคลิปนี้ตัดก่อน หรือ iPhone SE มาก่อนด้วยซ้ำอ่ะคุณรอได้นิดนึง หรือแบบว่าไม่ได้รีบมาก รอดูไปก่อนอะไรเงี้ยคุณอาจจะได้ SE ที่สเปคดีกว่านี้ ในราคาเท่าๆกันก็ได้ หรือแพงกว่านี้นิดหน่อย อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะ2ขาขา Android กับขา iPhone ไม่ว่าจะมองจากฝั่งไหนครับ iPhone 13 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อาจจะไม่ได้คุ้มค่าที่สุดแล้ว แม้ว่าหลายๆคนที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในวงการ หรือไม่ได้เล่นมือถือมาเยอะอย่างพวกเราก็จะมองว่ามันยังคุ้มอยู่พี่ ก็ใช่ครับ ถ้าคุณเอาราคามาเป็นที่ตั้งแล้วต้องการความเป็น iPhone เนี่ยมันคุ้มสุด เพราะมันถูกสุดแล้วก็สเปคดีสุดในราคาของมัน แต่ถ้าคุณมองระยะยาวสักนิดนึง ซื้อมาแล้วแบบอยู่สัก 2 ปี 3 ปีอะไรเงี้ยไม่ได้พุ่งตรงนะเนี่ยนะคนใช้มือถือมาเยอะผมดูจากอาการของน้องเขาตั้งแต่เล่น PUBG แล้วแบบตาท้ายๆเริ่มมีปัญหาหรือว่าแบบการใช้งานผ่าน 5G แบตเริ่มไหลเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึง iPhone 12 ตอนช่วงที่มันอยู่ในช่วงปลายของอาชีพมันมากๆแล้วอะเนอะมันเหมือนนักฟุตบอลที่แบบเป็นกองหน้าที่เก่งมากๆแต่มันอายุ 40 กว่าแล้วอะแค่วิ่งในสนามได้ครบ 90 นาทีนี่ก็โคตรเก่งแล้วอะมันเก่งก็จริงเว้ยแต่มันอยู่ในช่วงปลายแล้วอะอย่าไปฝืนมันเยอะแล้วมันจะอยู่กับคุณได้อีกไม่นานแล้วในแง่ของการใช้งานแบบฟินๆแน่นอนอีก 2 ปีหลังจากนี้มันอาจจะยังใช้งานได้แต่มันไม่ฟินแล้วแล้วเงินที่คุณจ่ายไป 15,000 คุณควรได้ความลื่นความ smooth ความสดใหม่แบบฟินๆที่ 15,000 ควรได้กลับเข้ามาผมแคร์ในส่วนตรงนั้นด้วยคิดเห็นเหมือนกันหรือต่างกันมาแชร์กันได้นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมอีกกับ iPhone 13 หรือ iPhone รุ่นอื่นมันอาจจะเป็น 13 Pro Max 13 Pro อะไรเงี้ย คอมเมนต์แม่งมาทุกวันเลย 13 Pro Max เนี่ยมันเก่งมันบั๊กซื้อเลยถ้าหาซื้อได้ซื้อเลยอย่าลืมซื้อประกันด้วยเพราะจอมจอเขียวนะครับแค่นั้นพอนะครับแม่งโคตรโหดจบนะครับก็ถ้าอยากดูนะคอมเมนต์ขอมาเดี๋ยวจัดให้นะครับเนมตั้มกับ iPhone 13 ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวีดัสอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆด้วยนะครับ